เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันยังมีแบบ
ว้าวขอบคุณมากครับ คุณธนวัฒน์ขอบคุณมากครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเจริญเจริญครับผม เฮงเฮงปังปัง
ส่งจูบจุ๊บจุ๊บ
ส่งผิดเขาจะส่งให้ป้อมโอ้ตาย
ซาลาเปา ขนมจีบ
เขาจะส่งให้ป้อมโอ้ยตายเลย
เมียเผลอพนักงานเซเว่น
เขาจะส่งให้คุณแก้วพี่โชคคืนมาเลย โอ้ตาย ตายอย่างนี้
เดี๋ยวโมทนาบุญร่วมกันแต่ว่าส่งให้คุณต่ายเยอะมาก วันนี้คุณต่ายก็เลยมาให้ของขวัญในห้อง
โอ้
อืม ไอ้เลขเลขสมชาติแม่เขาได้เลขมาสวย
อ่ะคุณคุณกัลยาจะขึ้นมาเปิดอะไรให้คนดูหรือยังครับ
มันขึ้นในหินเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวส่งให้ดูบ้านเขียวคุณโชคเอาขึ้นเองดีกว่า
อ๋อ ครับ
รอคุณมะนาวมาไหมคุณมะนาวดูยังไงคุณมะนาวเห็น
คุณมะนาวอยู่
เมื่อตอนหัวค่ำบอกพี่โชคแล้ว
สวัสดีคุณเบียร์ครับผมขอบคุณใจส้มคุณธนวัฒน์ครับ
อุ้ยอาจารย์เบียร์มาพี่โชคอาจารย์เบียร์
คนงวงเงียในทำเบียร์งวงเงียในทำ
อ๋อเมียงเงียนะครับผม
ครับผม
พี่เอคนตื่นเที่ยง อันนั้นงงเงียเลยทำ
ไอ้ป้อมไอ้ป้อมคือคนโงกเงกเขาโงกเงก
สมชาติ ดูหัวกะโหลกมันห้อยต่างๆเลยมันเมาแกน่ะ
คุณแก้วแกพูดไงพี่โชคเหมือนพวกเราเนี่ยบรรยากาศมาคุนี่บ่งบอกอายุเลยพี่โชคนะ
ไม่บรรยากาศมันมาคู่จริง
มาคุนั่นมาจากเรื่องอะไรรู้ป่ะตำรวจอวกาศเกียร์บันนะคุณโคตรเก่าเลยสามสิบปีที่แล้ว
ๆไม่เห็นเขาพูดกัน
แต่คุณธนวัฒน์ว่าจริงว่าหลักมาคุเนี่ยมันยุคเก่าเลย
ใช่ใช่
โอ้ยแก้วก็สามสิบ
ผมผมก็แฟนเตียบันเหมือนกัน
ตำรวจอวกาศ
เช้ามาก็มานั่งเปิดโทรทัศน์แล้วก็บรรยากาศมาคุเดี๋ยวรอรอตอนนี้อย่างเดียวเลยอะ
เออแต่บรรยากาศมันอย่างนั้นจริงๆนะ
บอกบอกบอกอายุเลย
เวลาใครเจอ จะรู้สึกเลย
มาคุนี่บ่งบอกอายุเลย
ว่าว่าจะสวดว่าจะสวดมนต์หน่อยได้ยินเสียงสมชาติสวดมนต์ไม่ลง
สี่สิบขึ้น
แต่สมชาติต้องเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดใช่ไหม
อุ้ยรู้นี่พี่โชคนี่แกรู้จริงนะเนี่ย อ๋อถุงมือสว่านสตองเกอร์วี
หกสิบแล้วมั้ง
ไม่ถึง
พี่โชคบอก
ไม่ถึง
ต้องเออพี่โชคนี่ลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบี้ยเบี้ยบูดบูดนี่มดมดเขียววีสามผมจำได้
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
โอ้โห แต่ละคน
แล้วแล้วใช่ วี เจ็ด ไหม วี เจ็ด มันสตองเกอร์
ใช่ใช่
มันมีวีเจ็ดอีก
เจ็ดมัน
อ๋อขอถุงมือเพื่อแปลงร่างอ๋อ
มนุษย์ไฟฟ้าถอดถุงมือเออใช่
ชาติแกอ่านภาษาอังกฤษได้สมชาติ
โอ้คุณมหาผู้ฝักใฝ่ในกาม
ฟิตอะไรฟ้าที่แคนดี้วูสก็ก็ตึงปิดปิดโอเคครับ ขอบคุณครับ
เขาบอกว่า Good morning everyone else how are you doing today
อืม
Good to see you all เออ
โอ้อ๋อเติมน้ำมันอ๋อ
แปลอะไร เออ
คุณสมชาติในรุ่นป๊อปอายโอลิฟเนี่ย
เขาเขามอร์นิ่งละของเรายังไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
เออ
ไม่เป็นไรคุณแก้ว
ส่งให้บ้านเขียวแล้วคุณโชค
ครับ เดี๋ยวไปเปิดดู
ส่งให้ทั้ง
Hello
แล้วก็
เขาเขาเขาเป็นเพื่อนกับของช่อง
อืมผมผมไม่แน่ใจว่าผมผมจะออกไปออกไปโหลดแล้วมันจะหลุดหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดหน้าบ้านเขียวค้างไว้เข้าใจเนาะ
เห็นไลฟ์ไลฟ์เขาก็เลยกดขึ้นมา
รอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเรามีกลุ่มด้วยเหรอพี่โชค